สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง หนึ่งร้อย จะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวินาที ผมจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวินาทีนะครับ ถ้าจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวินาทีต้องทำไงบ้าง ง่ายๆตัดต้นไม้ โอเค เริ่มกันเลย